ห้องน้ำรั่วนะครับ ห้องน้ำรั่วฝ้าก็ปุ บางทีถ้ารอช่างนะบางทีช่างทั่วไปบางทีก็ ทำงานไม่เรียบร้อยนะครับ ต้องรอช่างประจำช่างประจำก็คิวนานครับ บางทีทำบ้านหลังครับคิว รอหลายเดือน รอเป็นปีกว่าจะมาทำบ้านให้เรานะ เอาช่างอื่นมาทำก็ทำเละเทะนะก็ต้องรอช่างประจำ เราก็ มันเป็นรูนะด่างน่าเกลียดเราก็ รอช่างประจำมันเป็นเดือนเป็นปีไม่ได้ทำเราก็เอากระดาษนะครับ กระดาษ A4 นะครับ แล้วก็เอาเทป ใส่นะครับ พันวนนะครับกลับหลัง แปะ5จุดนะครับ ก็ ดีกว่า ปล่อยให้มันเป็นรูโบเป็นรอยด่างนะครับ เพราะถ้าเราเอาช่างที่แบบทำได้อะแต่ทำไม่สวยมาทำบ้านก็บ้านเราก็ มันก็แย่เลยครับอยู่ไปดูไปก็ทุเรศ ก็รอ อันนี้ก็ต้องรอช่างประจำไม่รู้ว่าเป็นกี่เดือนเป็นปีกว่าเขาจะว่างมาทำให้นะครับ ต้องรอตามคิวนะ แล้วก็เอากระดาษ A4 นะครับเอาเทปใส่ ม้วนกับหลังแปะ5จุดนะครับแปะขึ้นไปนะครับ ก็ยังดีนะครับยังดีกว่าปล่อยให้มันโล่ง ปล่อยให้มันโล่งเป็นรูแล้วก็เป็นน้ำด่างมันก็น่าเกลียด อันนี้มองไกลๆมันก็ยังไม่ชัดนะครับ ถ้าเอาสีมาทาอีกหน่อยก็ จะไม่เด่นมากเท่าไหร่